สวัสดีครับคนรักยีนลีวาย 501 ด้วยกันนะครับ ยินดีด้วยนะครับร้านเราขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกๆท่านที่ชื่นชอบและก็รัก แล้วก็สะสมยีนลีวาย 501 นะครับ ทางร้านเรานะครับขายเฉพาะกางเกงยีนลีวาย 501 แค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขายรุ่นอื่นนะครับ และร้านเราขายเฉพาะงานนอกนะครับ งานนอกจะเป็นงานกระดุมล้วนนะครับ ไม่มีงานซิปนะครับ จะเป็นงานกระดุมล้วนเป็นรุ่น 501 จะเป็นงานกระดุมล้วน จะไม่มีงานซิปนะที่ร้านเราขายนะฮะวันนี้มานำเสนอกางเกงยีนลีวาย 501 รหัส 56 ป้ายประเก็น 36 L 29 นะฮะป้ายประเก็น 36 L 29 มาให้รับชมกันนะฮะ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ป้ายให้ดูป้าย Red Tab ด้วยเลยนะป้าย Red Tab สกรีนลีวายทั้งสองข้างนะครับ ก็เป็นของยุคใหม่นะฮะจะเป็นสกรีนสองข้างอยู่แล้วนะฮะรหัส 56 นะฮะ เดี๋ยวดูเอววัดจริงกันนะฮะดูขนาดวัดจริงกันเอวอยู่ที่ 36 นะครับ วัดจริงนะ เอว 36 ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขา 8.5 เป็นงานประเทศอียิปต์ราคา 1,550 บาท ราคา 1,550 บาท อันนี้เป็นสีด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูสีด้านหลังเดี๋ยวทุกท่านดูสีด้านหลังไปด้วยในตัวนะฮะในช่วงนี้นะฮะครับราคา 1,550 บาทเท่านั้น ตรงไซส์ท่านใด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ เดี๋ยวดูสีด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะครับ นำมาให้ดูรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะฮะแต่ละตัวนะครับ แล้วก็แต่ละตัวที่ทางร้านรีวิวเนี่ยก็คือว่ารีวิวที่ให้ดูป้ายประเก็นป้าย Red Tab ป้าย care ป้าย Red Bat ข้างในนะฮะป้าย ต่างๆเนี่ยก็คือว่า ทุกอย่างที่ลง detail รายละเอียดให้ดูเนี่ยก็คือว่าแทนความหมายของคำว่าแท้ทุกตัว นะลูกค้านะทุกท่านนะ มีลูกค้าบางท่านสอบถามผมมาว่าทำไมไม่เห็นบอกว่ารับประกันแท้ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าท่าน ลองศึกษาดูสักหน่อยหนึ่งนะฮะของเรื่องกางเกงยีนลีวายนะครับ ว่าแท้ยังไง พอท่านฟังผมอธิบายแล้วท่านก็จะรู้ว่าแท้เองนะครับ อันนี้ทุกอย่างที่ผมลง detail ให้ดูคือ แทนความหมายของคำว่าแท้อยู่แล้วนะ ทุกท่านนะ มาให้ได้รับชมกันนะครับ รหัส 56 นะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นสีด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นสีด้านหน้านะฮะ ครับให้ดูสีด้านหน้าและหลังครบแล้วนะครับ ตอนนี้ ให้ดูสีในคลิปยังไง ตัวจริงอย่างนั้นนะครับหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวกางเกงของเราเป็นกางเกงมือสองนะฮะ เป็นกางเกงยีนลีวายมือสองจะมีอย่างละตัวเท่านั้นนะครับ หนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวจะมีตัวอย่างละตัวมาดูงานปลายขานะ ปลายขาเดิม นะฮะ ลูกโซ่เล็กๆปลายขาเดิมนะฮะเป็นงานปลายขาเดิม เนี่ยนะครับ นะปลายขาเดิมๆนะ เดี๋ยวให้ดู รายละเอียดด้านในกันบ้างนะฮะดู รายละเอียดด้านในมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะก็จะ ให้ดูด้านนี้ก่อนนะด้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะสกรีนฉลอง100 ปี สกรีนไว้ที่นี่สกรีนฉลอง100 ปีสกรีนบอกว่า สกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีสกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปีจะสกรีนไว้ในนี้นะฮะลองอ่านดูนะครับผมอ่านให้ดูประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็วัสดุหรือว่าเส้นด้ายที่ใช้เย็บต่างๆนี่ทางรีวายจัดสรรเฉพาะ วัสดุที่มีความคงทนเท่านั้นมาใช้นะฮะจะเขียนอยู่ในนี้นะฮะรายละเอียดทุกอย่างในนี้อันนี้ที่ผมพูดคือผมอ่านและผมแปลออกมาเป็นบางส่วนนะฮะแล้วก็มาดู รายละเอียดอย่างอื่นบ้างนะครับอันนี้เป็นป้าย Red Badge Win ที่เรียกป้าย Red Badge Win กันนะฮะตัวนี้นะ เรียกป้าย Red Badge Win นะครับ Red ก็แดง Badge ก็ค้างคาวก็คือหรือป้ายค้างคาวแดงนั่นเองนะฮะ เอากันง่ายๆอย่างนี้จะมีแถบ Silver Lining อยู่2ขอบข้างนี้ใช้กล้องส่องพลัสส่องดูจะเห็นตัว L and Co ย่อมาจาก L and Co ย่อมาจากอะไรฮะ L and Co ก็ย่อมาจากตรงนี้เลยครับนี่ฮะ บรรทัดบนสุดนะครับเนี่ยบรรทัดบนสุดนี้ Levi Strauss and Co นะฮะเนี่ยนะฮะ จะเห็นสกรีน L and Co นะที่แถบ Silver Lining นะทุกท่านนะแล้วก็ มาดูป้ายแคร์กันป้ายแคร์ใบที่1นะ ม้วนยากหน่อย ป้ายแคร์ใบที่1บรรทัดบนสุด Made in Egypt นะทุกท่านนะจะเข้าไปในลายเย็บหน่อยหนึ่งเนี่ย บางตัวก็จะเข้าไปในลายเย็บหน่อยหนึ่ง Made in Egypt ใบที่2ใบยาว บอกวิธีการเก็บดูแลรักษาใบที่3ใบสุดท้ายใบสั้นๆนี้ บรรทัดสั้นนี้ก็เหมือนกันนะก็บรรทัดบนสุดนะฮะดูที่บรรทัดบนสุดจะบอกรหัสผ้า แล้วก็ตรงนี้นะครับ CW จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตนะฮะ วันเดือนปีที่ผลิต 0820 หรือเปล่าเนี่ยไม่ค่อยสแกนนะฮะวันเดือนปีที่ผลิตตัวนี้นะครับ 0820 นะสมมุติว่านะ แต่น่าจะใช่เพราะว่า ตาไม่ค่อยสแกนเท่าไหร่ <laughs> ก็ 08 ก็สัปดาห์ที่ 8 20 ก็คริสตศักราชที่ 20 นะฮะแล้วก็ใต้ CW นะฮะก็จะบอกเลขรหัสสถานที่ผลิต เลขรหัสสถานที่ผลิตบอกว่าผลิตมาจากเมืองอะไรประเทศอะไรคือตรงนี้นะฮะ 4985 หรือเปล่า 4985 มาจากเมืองอะไร และที่สำคัญต้องตรงกับเลขกระดุมเม็ดแรกนะฮะก็คือต้องตรงกับเลขกระดุมเม็ดแรกนี้นะฮะ ทุกอย่างที่ทางร้านลง detail ให้ดูรายละเอียดแทนความหมายของคำว่าแท้นะทุกท่านนะที่กำลังรับชมนะฮะนะ ท่านที่กำลังรับชมนะครับ นี่นะฮะ ขอบคุณที่รับชมฮะ รหัส 56